เบิ่งกันเบิ่ง เบิ่งหั่นน่ะ
นี่ครับพี่น้อง คันผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ
เนี่ย
ฮอยปลานี่ครับ แปนไปลายเลยครับนี่ เป็นฮ่องอยู่เนี่ย นี่แม่นเบิดตัวเนี่ย
แม่น
ฮอยปลาบืนนะครับ
บืน
แปนเลย เป็นฮ่องเลยเนี่ย
มันนี่ขึ้นมานี่ โอ้ แม่
แม่ครับพี่น้อง
ปลาดุกน้อย
ว่าแล้วอะติ
ว่าแล้ว
เบิ่งฮอยมันบืนแปนไปลายนะครับ เป็นฮอยจังซี่
นี่แต่ปลาดุกน้อยโลด
ปลาดุกปลาเข็งนะครับ
เออ
โอ้ย ขึ้น พูดแล้วครับ ไม่ยี่ออกตัวเด็ก ปลา เนี่ย ปลาข้างไฮ่นานะครับ
ตาย
เต็มถุงเขียวนะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม ครับ คลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับ พ่อใหญ่แป้นนะครับผม ไทบ้านหนองเรือนะครับ ครับ มื้อนี้ขึ้นโคกนะครับผม <laughs> พ่อใหญ่แป้นพามาขุดหลุมดักปลานะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศอึมครึมนะครับผม ฝนก็ตกลัดลิ้นนะครับเนี่ย ช่วงนี้พายุเข้าครับ ฝนมันตก โอ้ย ตกทำแล้วตอนนี้ ตกลิ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยมองปลาบืน
เอา
มันบืน เห็นบ่ กดไว้แล้ว บ่ได้ยาก บัดนี้เอาดินหนองทางอื่นมาล่อมัน เห็นบ่
เนี่ย ฮอยปลาบืนตัวน่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นดินหนองนะครับผม เฮามาล่อปลา ขุดหลุมดักปลาเนาะ
คือบ่เนาะ ฝนตกมันสิน้ำสิบ่เต็มหลุมจะติ
ย่านอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ตกพอลิ้นแหละ โอ้ เปียกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกหน้าตอนนี้
ล่อปลา
อ๋อ
ไว้
สมันเตะ
นี่แหละ
อ๋อ
ไม่ได้ยากเลยนะ
ครับ บรรยากาศก็หนาวครับ ฝนก็ตกลิ้นนะครับ ลมหนาวมาแล้ว ช่วงนี้ก็ต้นหนาวครับ เริ่มหนาวแล้ว ยามมื้อเช้า
เบิ่งกันเบิ่ง เบิ่งหั่นน่ะ
นี่ครับพี่น้อง คันผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ
เนี่ย
ฮอยปลานี่ครับ แปนไปลายเลยครับนี่ เป็นฮ่องอยู่เนี่ย นี่แม่นเบิดตัวเนี่ย
แม่น
ฮอยปลาบืนนะครับ
บืน
แปนเลย เป็นฮ่องเลยเนี่ย
มันนี่ขึ้นมานี่ ว่าน้ำนี่มันลงได้บ่ หลุมดินเด่น แต่ส่วนมากเขาไหแน่ เอากระป๋องสีแน่จังซี่นะ ลง แต่ว่านี่ แต่ว่าดันน้ำออกกระป๋องนี่
ขุดใหญ่ปานใดนะ หลุม
ปากหลุมสำใดหนึ่งแต่ว่าเห็ดเป็นผงไว้ แล้วปลามันตกได้
นะครับตอนนี้ก็ ขุดหลุมนะครับผมดักปลาจักหน่อยนะครับ
ตกลงไปมันก็ขึ้นมาได้แล้วซ้ำนี่
ก็ดีละ
บืนบ่ได้เลย
นี่ครับหลุมเฮาขุด ลึกประมาณ เท่าไหร่เนี่ยจักเซนเนี่ย
10
ประมาณ10 เซนความลึกมันมา
เนี่ย นี่มันห้องปลาบืน มาตรงนั้น
นี่ครับมันเป็นห้องปลาบืนเลย เป็นร่องเป็นร่องอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ด ร้านให้มันเรียบๆครับบอลมันจะขึ้นเฮ็ด
มันถือกินขี้ดินหนองอ่ะมันคิดว่ามันจะอาศัยว่าน้ำมันหน่อยแล้ว
เรียบ
ดินหนองไม่ปลามันก็สิเริ่มลงไปอยู่น้ำวังน้ำหนองแล้ว มันถือกินดินหนองเนี่ยหนองทั้งอื่น
ครับอันนี้เป็นดินหนองนะครับเอามาป้ายหลุมนะครับผม รอปลา ครับ เสร็จแล้วครับก็เอาหายุงหาหญ้ามาปกนะครับปิด หลุมไว้จักน้อยนึงครับเปิดปากหลุมนิดเดียว ให้ปลามันบืน
กันแมวกันแมวกันหมา
กัน
กันคนบ่ได้หรอก
หนูกันแมวนี่แหละแมวเป่า <laughs> กันหนูมันลงมา
กันคนบ่ได้แท้
เอาละครับก็หาหลุมนะครับพี่น้องที่มาขุดไว้ ตรงมา ตรงเอง ขึ้นมาเร็ว โอ้บอกตรงเลียงย่างบูปลาเขาอยู่ครับ พูด ตรงมา ปัญหาอย่างของมันน่ะ
หนูเหรอ มาตรงแนนที่นั่นแบ่ง
มาครับพี่น้องมาลุ้นกันนะครับเช้านี้นะฮะ
บ่มันดินมันเบิดก่อน มา
เบิ่งหลุมพ่อใหญ่แป้นดักไว้มือวานนะครับ
คือบ่
สิคือบ่อะ
โอ้ แม่
ไม่ครับพี่น้อง
ปลาดุกหน่อย
ว่าแล้วอ่ะจี
ว่าแล้ว
เบิ่งห้อยมันบืนเปลี่ยนไปหลายนะครับเป็นห้อยจริง
นี่แต่ปลาดุกหน่อยหลด
ปลาดุกปลาเข็งนะครับ
เออ
โอ้ยสุดยอด
ดุกหน่อยขึ้นไหล
นี่หลุมแรกนะครับผม
ปลาดุกหน่อยขึ้นไหลเถอะ
เนี่ยอยู่มีแต่ปลาดุกหน่อย
ว่าได้ใส่ถุงมือมาอย่างนั้นน่ะนะ
บู๊ย
เป็นยังไงบ่อน นี่ตัวหน่อยนะวะ ปลาดุกวังหันน่ะวังแรง
กลับมาเบิ่งปลาตุงเพิ่นหัด
ป๊าดดูจนหลุดปากคอว่ะ
เฮ้ยเบิ่ง ไม่ ปลาเข็งน้อย <laughs> หลายแท้
ฉันหลุดปากตรงปุ่นเนาะคุณน่ะปากคอก็หลุดออกเลยมันเสียงหน่อยย่างไหนใส่เดือดพอดีขึ้นน่ะ
เมียนอยู่ ไปใส่น้ำฟังกระเทียดเด้อไอ้วิทย์ ป๊าปลาเข็งน้อยตัวทอดอยู่ก้อยโซ่ปลามือนี่พอดีเลยล่ะ
เสียงใหญ่เงียบอยู่
เมียน ปื้อ ปลาเข็งน้อยบักลาย เป็นกอบเป็นกำอยู่
มันเน่าเบิดว่ะ
ฮะ
เน่าเลยว่ะ
ตายกับมีตัวเนี่ย
ใส่เงียบพอดีเลย
เป็นกับมีพอดี
จนหลุดอันนี้ว่ะหลุดปากคอว่ะ
เออใส่เงียบใส่ ตุ่มปลาไหลก็ยังได้ตัวเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้เอากับครูมาสิ
ทวงเอานั่นมาอยู่ดิ
ฮะ
ทวงเอาคู่มาอยู่ดิ
มันเอากับครูหน่อยมาตัว โอ้ใส่ก็เต็มพอดีเลยเด้ นี่ละเอาเดี๋ยวเอาไปเรียกอยู่บ้านก็ได้ดอกปลาเข็งอยากได้ปลาเข็งหน่อยอยู่
ปื๊ด
ไปใส่เงียบกบพร้อม ไปใส่เบ็ดพร้อมน้ำก็ได้ตัวนี้ พอดีเลยเนาะ
เงี้ยเขารอว่ะ
เทออก
แบบนี้ยัง
โอ้มันพอดีเลยปลาเข็งหน่อยซ้ำนี่เนาะ ทอปูมือนี่ โอ้ยปลาเข็งน้อยบักหลายเลย มาเบิ่งมาเบิ่ง เออใส่เบ็ดได้พร้อมแล้ว
พอดี
โอ
เมา
้ เออ
เนี่ย ไม่อยากพร้อมอยู่แล้ว
แม่น พูดแล้วครับ ไม่ ยีออกตัวเด็ก ปลา เนี่ยปลาข้างให้นานะครับ
บอกว่าเบิ่งเมื่อวานนี่ตาย
บ้านบ่ได้
เต็มถุงเขียวนะครับพี่น้อง
ฮะ
บ่
บ้านบ่ได้เอาเบิ่งสิ
ฮะ
บ่ได้เอาเบิ่งสิ
ใช้เงี้ยพอดีเลยเงี้ยปรากฏน่ะ
แล้วมื้อแลงแล้วไปใส่อ่ะ
เต็มอัญญา <laughs> เอาบักนั่นลงไปอย่างน่ะ
ปักแห้งหกมึง
เสียดายมันตายหมดว่ะ
ไม่มึงก็บ่เอาอย่างมา ไม่นี่แหละไปเรียกไปกลับบ้านมันสิตายวะ
ยังว่าปกหลายเลย
เจ้าไปตัวเขาไม่ได้ไปเด้เขาจะพยายามพุ่นอีก
พยายามเลย
ยามใส่
พยายามนะทงไปเบิ่งป่านะทง
เอา
หลุมกูว่าท่านไปเบิ่งเบิดอยู่
เหลืออีก4หลุมหมดนะ
โอ้เมื่อวานหงสิมาแมงมาเทเอาแมงไปใส่หาใส่เบ็ดไป
น้ำแรงๆมาเที่ยวอีกอะไร
เอาเป็น
ป่ากำลังลง
ไปอันนี้หลุมเดียวตอนนี้ก็ครึ่ง
หลุมเดียว
คู่แล้ว
หลุมเดียวเด้เนี่ย
เอาเบิ่งหลุมต่อไป เบิ่งหลุมที่2นะครับพี่น้อง มีบ่ มีห้อยบืนอยู่ต้นน่ะ โอ้มันเป็นน้ำ
มันออกได้ไงท่าน
โอ้ น้ำมันซึมเขาเลย มันมีห้อยบืนอยู่ด้วยนะ หลังนี้บ่มีนะครับ ป่า ห้อยบืนอยู่แต่ว่าออกได้ น้ำมันขัง
มันมาเกื้อนนั่นนะ
ครับเบิ่งหลุม3ครับ มีบ่
บัวอุ้ยมีอยู่
น้อยหนึ่ง
ตัวเดียวโอ้โห
ตัวเดียวโคโล
สองตัว
สองตัว
เมียน
อ๋อ
น้ำมันไหลอยู่
ปลาเข็ง ให้นี่น้ำมันยังไหลเนี่ยมันต้องคอนๆคักๆ หลุมนี่2ตัวครับ
ตันโผดบ่ ตันมั้งหั่น
เห็นเลย
นี่บืนจะเป็นห้องเบิดเนาะนี่ ว่าบ่
โอ้มีหอนห้อยกบ
ปลามันลงเบิดบ่
น้ำมันคือเข่า
น้ำมันซึมมาจากเหตุถึงเลย
เดี๋ยว น้ำซึม เห็นเลย
บ่มีว่างเปล่า
บ่มี มีบ่ผู้ป่า
มันบ่มีหย่อนบ่มีปลาเลย
หลุมนี่มีบ่
บ่มีบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดอ๋อปล่อยน้ำ
ปลามันลงสู่กันแล้ว แล้วรถแดง
ครับ นี่ผลงานปลาหลุมนะครับ ส่วนนี้ ปลาหาตรง
ช่วยเบิ่งหวาย
มุงเขียว มันจะปลาเข็งหน่อยต่อยนะ
ผมกูฮู้ว่ามันมีปลาเข็งกู
มุนนั่นยังตายเบิดเลยแต่เถอะ
ไปเทเอาไปใส่เบ็ดแล้ว
เนี่ยตอนซ้ำเนี่ยใส่ นั่นพอดี
หาคู่มาเรียกเอาไป อันนี้เทเอาคู่นี้ไปอันนี้เทไว้ในถัง
นะ
นี่จันเนี่ยนะน้องก็สั่ง
ครับคลิปนี้ก็
บ่มน้ำ
ไม่ใช่จันลูกหันใดถึงแต่ปลานี่
นี่ครับ มีแต่ปลาขอนทั้งนั้นนะครับปลาให้น้าปลาโคกนะครับผมมีแต่ปลาเค็งหน่อย
น้าสำลุงเขาปลาเนาะ ปลาดุก
อันนี้ปลาลุ้ม อันนี้ปลาตรงนะครับ
ใส่เบ็ด
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไทบ้านหนองเรือนะครับผม
หัวปีต่อไปใส่เบ็ด
แต่ปลาเข็งน้อยตอนนี้ไม่เป็นเรากำลังแยกปลาเข็งน้อยอยู่นะครับ
เออ ปักเบ็ดรับกระแทก
แต่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะได้ไปปักเบ็ดน้ำลำสะแทดนะครับเป็นเหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับผมรอติดตามรับชมเลยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
แต่ตั้ง เอาอีโน เอาไปมึงจะไปถังใส่กูเด้อกะละมังมีใส่กะมังมันสิบ่ตายใส่น้ำจะใส่หลาย
ปลาหลุม ปลาตรงนะครับ